สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
และกลับเข้ามาช่วงนี้ได้เวลาของประเด็นทางเศรษฐกิจนะคะจะมาตามความคืบหน้าในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มต้นการประมูลโครงการน้ำ
ครับ
350,000 ล้านบาททั้งหมด 10 โครงการด้วยกัน
ใช่ครับ
หลังจากที่ญี่ปุ่นเขาประกาศถอนตัวออกไปแล้วตอนนี้ใครจะเป็นตัวเต็ง
อา
ในแต่ละโครงการนะคะติดตามจากคุณเทพกิจค่ะคุณเทพกิจสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ใครเป็นยังไงคืบหน้ายังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
แม่ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเยอะนะครับทั้งฝั่งภาคประชาชนที่บอกว่าจะยื่นระงับการประมูลในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับในขณะที่กลุ่มภาคเอกชนโดยเฉพาะกลุ่ม
ครับ
K-Water จากเกาหลีใต้เนี่ยก็ยังคงยืนยันนะครับในการเดินหน้ายื่นเอกสารในการประมูลต่อไปครับ
ค่ะ
กลุ่มเครือข่ายภาคเอกชนนะครับเป็นการรวมตัวกันหลายหน่วยงานนะครับที่จะยืนยันในการคัดค้านการประมูลแผนบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทนะครับมีหลายหน่วยงานนะครับไล่ไปเลยครับตั้งแต่มูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการศูนย์ข้อมูลเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่า thaiflood.com นะครับและก็เครือข่ายธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มีการออกแถลงการร่วมกันนะครับถึงเหตุผลในการคัดค้านแล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงการประมูลโครงการน้ำของรัฐบาลนะครับที่เป็นไปอย่างไม่ถูกต้อง ก็เลยเตรียมยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันพรุ่งนี้ให้ทบทวนโครงการที่ว่านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่ฝั่งของกรรมการฝ่ายสิทธิมนุษยชนสภาทนายความนายนิติธรล้ำเหลือนะครับยืนยันว่าในวันพุธที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับเครือข่ายภาคประชาชนจะเตรียมยื่นให้กับปปช.นะครับในการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลนะครับว่าเป็นไปด้วยความชอบธรรมหรือเปล่าในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของวิธีการที่ได้มาซึ่งงบประมาณการประมูลงานของภาครัฐนะครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้เชื่อว่าจะนำไปสู่การทุจริตนะครับ สอดคล้องกับประธานมูลนิธิการจัดการน้ำแบบบูรณาการนะครับนายหานรงค์เยาวเลิศนะครับที่พูดเสริมบอกว่าจาก9โมดูลของกบอ.นะครับมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลกระทบกับประชาชน โดยเฉพาะการเวนคืนที่ดิน ในขณะที่ TOR ระบุนะครับว่าจะสร้างเขื่อน 28 เขื่อนที่มีโครงการเดิมอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ EIA หรือว่าบางโครงการก็อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์แล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็มีการคาดการณ์ว่าถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าต่อก็เชื่อว่าจะได้เพียงแค่เงินงวดแรกเท่านั้นเองและสุดท้ายนะครับก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับ ขณะที่มุมของภาคเอกชนนะครับอย่างบริษัท K-Water นะครับวันนี้กรรมการผู้จัดการของเขานะครับคุณมณฑล ภานุโภคินเนี่ยบอกว่า กลุ่ม K-Water ยังคงยืนยันนะครับที่จะ เดินหน้าทำเอกสารเพื่อเข้าร่วมประมูลโครงการน้ำในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ทางผู้บริหารเองก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้นะครับส่วนให้ความเห็นว่าการที่ประชาชนออกมาคัดค้านหรือว่ายื่นฟ้องศาลอะไรก็ตามอย่างนี้แล้วก็เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าประชาชนยังไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับก็ทำให้ยังไม่เข้าใจซึ่งอาจจะเป็นจะต้องมีการชี้แจงมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับหลังจากที่เงียบหายไปนานพอสมควรนะครับ จากโครงการบริหารจัดการน้ำแล้วนะครับพามาดูเรื่องของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงวันนี้ค่าเงินบาทนะครับมีทิศทางอ่อนค่าลงมาหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันระหว่างทางแบงก์ชาติและก็กระทรวงคลังนะครับล่าสุดวันนี้กระทรวงคลังออกมาส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยปลัดกระทรวงคลังก็บอกว่าถ้าหากว่าค่าเงินบาทแข็งค่านะครับต่ำกว่า 29 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็พร้อมที่จะงัดมาตรการออกมาควบคุมแล้วก็พูดถึงมาตรการที่ว่านี้นะครับว่าจะเป็นมาตรการที่นานาชาติใช้กันนะครับจะไม่ใช่มาตรการที่ผิดแปลกอะไรออกไป ปลัดกระทรวงคลังอารีพงษ์ภู่ชอุ่มนะครับบอกว่ามาตรการที่รัฐบาลจะนำมาดูแลกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าจำนวนมากและก็ได้ส่งผลให้ค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐปรับแข็งค่าอย่างต่อเนื่องก็คงเป็นมาตรการที่หลายประเทศได้ดำเนินการนะครับแล้วก็จะนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของบ้านเราแต่แน่นอนว่าคงจะไม่ออกมาตรการอะไรที่ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันนะครับขณะที่สถานการณ์ค่าเงินบาทขณะนี้ที่อยู่ในระดับเฉลี่ย 29 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ดูแลกันได้อยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าแข็งค่าไปมากกว่านี้ก็คงจะต้องมีมาตรการออกมาดูแล ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคดร.สมชายสัจพงศ์นะครับก็บอกว่าการหารือร่วมกันนะครับระหว่างแบงก์ชาติและกระทรวงคลังในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีข้อสรุปบอกว่าถ้าแบงก์ชาติยังคงยืนยันที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 2.75% ต่อไปนะครับก็จะต้องมีการส่งรายงานสรุปมาตรการนะครับมาให้ทางกระทรวงคลังเร็วๆที่สุดนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะถึงกระทรวงคลังอย่างเร็วที่สุดก็คือภายในวันนี้นะครับ และก็คาดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.จะมีการหารือกันในวันพรุ่งนี้แต่ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าการประชุมของกนง.วันพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายออกมาหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นการประชุมนัดพิเศษหรือไม่นะครับขณะที่ฝั่งของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยบอกว่าขณะนี้ค่าเงินบาทเริ่มอ่อนค่าลงมาและก็มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับก็บอกว่าเป็นผลมาจากการที่มีการหารือร่วมกันนะครับระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็ทางแบงก์ชาติด้วยนะครับขณะเดียวกันก็ให้ความเห็นบอกว่าแบงก์ชาติน่าจะมีมาตรการเตรียมไว้แล้วนะครับแม้ว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ขณะนี้แต่น่าจะมีการเตรียมการไว้ใช้สำหรับระยะกลางและก็ระยะยาวซึ่งก็เป็นสิทธิของแบงก์ชาติที่จะใช้ได้ตามกฎหมาย ก็บอกไปถึงแบงก์ชาตินะครับว่าหากเป็นมาตรการที่มีอยู่แล้วแบงก์ชาติใช้การได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นมาตรการเพิ่มเติมก็คงจะต้องเสนอมาที่กระทรวงคลังนะครับในการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการใช้มาตรการที่ว่านี้ ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่มีการเสนอความคิดเห็นมาถึงรัฐบาลบอกว่าอยากให้มีการขึ้นภาษีเงินได้จากดอกเบี้ยวันนี้รองนายกกิติรัตน์ก็ขอชี้แจงนะครับบอกว่าคนที่เสนอมานะครับข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน เพราะไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยมีสนธิสัญญาภาษีซ้อนนะครับที่ต้องจัดเก็บเป็นมาตรฐานเดียวกันกับทั่วโลกพร้อมๆกับ50ประเทศนะครับที่ต้องจัดเก็บอยู่อัตรา 10% ส่วนการจัดเก็บภาษีผู้ลงทุนต่างชาตินะครับปัจจุบันก็มีการจัดเก็บในอัตราที่เทียบเคียงกับคนไทยอยู่แล้วนะครับ ปิดท้ายที่ภาคเอกชนนะครับอย่างประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับบอกว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับสภาอุตสาหกรรมจะเข้าหารือกับทางแบงก์ชาติเพื่อเสนอแนวทางการรับมือสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าที่ก่อนหน้านี้จะเสนอ7มาตรการนะครับแต่ปัจจุบันสถานการณ์ได้ปรับเปลี่ยนไปก็เลยเตรียมจะเสนอ5มาตรการไปที่แบงก์ชาติรัฐบาลและก็กระทรวงคลังนะครับเนื้อหาหลักๆนะครับของ5มาตรการก็ต้องการให้ค่าเงินบาทมีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเหมือนช่วงต้นปีขณะเดียวกันนะครับภาคเอกชนก็บอกว่าไม่อยากให้ค่าเงินบาทผันผวนปรับขึ้นแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วเพราะจะทำให้การบริหารจัดการยากลำบากนะครับก็ต้องติดตามนะครับวันพรุ่งนี้การประชุมกนง.จะมีขึ้นหรือเปล่าและถ้าหากว่ามีขึ้นจริงจะมีการพูดถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือไม่นะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
ตลาดหลักทรัพย์คาดปีนี้กำไรทุบสถิติ หลังผลการดำเนินงานส่วนใหญ่ปรับตัวดีขึ้นตามวอลุ่มการซื้อขายและจำนวนบริษัทเข้าใหม่ที่เพิ่มขึ้น มองแนวโน้มไตรมาส 2 ภาวะตลาดมีเสถียรภาพมากขึ้น สัดส่วนการซื้อขายรายย่อยลดลงเหลือ 60% กสท.ยืนยันบังคับใช้ประกาศ must have บังคับ RS ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกปี 2014 รอบสุดท้าย 64 แมตช์ผ่านฟรีทีวี ห้ามออกอากาศเฉพาะช่องทางเพย์ทีวี ดับฝันขายกล่องซันบ็อกซ์พ่วงบอลโลก ด้าน RS ฟ้องศาลปกครองแก้เกณฑ์กบง.ประกาศลดเก็บเงินในส่วนของแก๊สโซฮอล์และน้ำมันดีเซลหลังราคาน้ำมันโลกพุ่งเพื่อให้ผู้ค้าคงราคาขายปลีกเท่าเดิมขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันติดลบ 8,023 ล้านบาทซึ่งแม้ว่าจะลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนแต่ก็มั่นใจว่ากองทุนจะเป็นบวกได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันเผยกองทุนประกันภัยพิบัติขอทบทวนประกันภัยข้าวเหตุชาวนาร่วมโครงการน้อยแค่ 10% แย้มอาจให้เอกชนรับเองหรือโยนให้รัฐดำเนินการแทนคาดได้สรุปภายในเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนเข้าฤดูการเพาะปลูก พาณิชย์เชื่อส่งออกสินค้าอาหารปีนี้ตามเป้าหมายโต 10% เร่งผลักดันโครงการครัวไทยสู่ครัวโลก ด้านเอกชนห่วงรายได้รูปเงินบาทลดลงหลังบาทแข็งไม่เลิก ชี้ช่วง 2 ปีก่อนเข้า AEC เป็นจุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมอาหารไทย ระบุหากเดินหน้ายึดส่วนแบ่งตลาดได้ทำขนาดตลาดไทยเพิ่มขึ้น ส่งผลสินค้าทั้งภายในและส่งออกราคาถูกลงทำแข่งขันได้อย่างยั่งยืน
ส่วนใครที่ขึ้นรถไฟฟ้า BTS อยู่แล้วนะครับต้องเตรียมสตางค์ในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า 1 มิถุนายนนี้นะครับ BTS ประกาศปรับขึ้นราคาค่าโดยสารนะครับระยะละ 2 บาทแล้วนะครับราคาใหม่นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 15 บาทไปถึง 42 บาทนะครับ วันนี้กรรมการและผู้อำนวยการใหญ่สายปฏิบัติการของ BTS นะครับคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญานะครับบอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ BTS จะปรับค่าโดยสารนะครับที่เรียกเก็บจาก ส่วนของเส้นทางสัมปทานนะครับก็คือระยะทาง 23 กิโลเมตรครึ่ง จากสถานีหมอชิตถึงสถานีอ่อนนุชนะครับแล้วก็จากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติถึงสถานีสะพานตากสินนะครับจากอัตราเดิม 15 บาทถึง 40 บาทเป็น 15 บาทถึง 42 บาทนะครับก็เป็นการปรับค่าโดยสารครั้งที่ 2 แล้วฮะเพราะว่าตั้งแต่มีการเปิดใช้บริการนะครับเมื่อ 2542 นะครับ ก็เพิ่งมีการปรับไปครั้งเดียวเองฮะก็คือปี 2549 ที่มีการปรับจากอัตรา 10 บาทถึง 40 บาทเป็น 15 บาทถึง 40 บาทนะครับแล้วก็ไม่ได้ปรับมาแล้ว 6 ปีนะครับ BTS ก็บอกว่าปัจจุบันต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการปรับค่าโดยสารเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าค่าโดยสารที่เก็บอัตราใหม่นี้จริงๆแล้วยังต่ำกว่าเพดานที่อนุญาตตามสัญญาสัมปทานให้ปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ ในขณะที่เส้นทางอื่นๆนะครับซึ่งเป็นส่วนต่อขยายอย่างเช่น สถานีอ่อนนุชถึงสถานีแบริ่งนะครับรวมไปถึงทางสถานีตากสินถึงสถานีตลาดภูนะครับอันนี้เป็นส่วนของกทมยังไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดนะครับค่าโดยสารครั้งนี้นะครับก็ ทาง BTS บอกว่าจะพยายามคงค่าโดยสารสูงสุดไม่ให้สูงเกินไปนะครับก็ครั้งนี้เพิ่มขึ้นเพียงเที่ยวละ2 บาทเท่านั้นเองนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ